ถือว่าหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับ เขากลายเป็นสองแข้งอังกฤษครับที่เด็กที่สุดที่ทำประตูในฟุตบอลโลกนะครับรอบสุดท้ายมาฟังกันหน่อยนะครับ จู๊ดเบลลิ่งแฮมครับกลายเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษอายุน้อยที่สุดอันดับที่สองที่ยิงในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เมื่อคืนนี้ซัดใส่อิหร่านนะครับยิงใส่อิหร่านประตูแรกเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้นะฮะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกครับกลุ่ม บี ที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมครับเมืองอันรยันนะประเทศกาตาร์ครับมีสถิติที่น่าสนใจเกิดขึ้นในเกมที่ทีมชาติอังกฤษครับอันดับห้าของโลกเจอกับทีมชาติอิหร่านอันดับยี่สิบของโลกนะครับ เกมนี้เนี่ยสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเนี่ยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สามสิบห้าจากการโหม่งของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางตัวเก่งดาวรุ่งจากบรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองนะ ทำให้จู๊ดเบลลิงแฮมครับกลายเป็นนักเตะอายุน้อยอันดับที่สองของทีมชาติอังกฤษที่สามารถทำประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยอายุ สิบเก้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วันสำหรับจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับสถิตินี้เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ไมเคิลโอเว่นคนเดียวนะครับอดีตดาวยิงจากลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนยูแล้วก็สโต๊กซิตี้ครับที่เคยทำได้ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศสในเกมที่อังกฤษเนี่ยแพ้กับโรมาเนียครับหนึ่งประตูต่อสองในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองกลุ่ม จี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับโอ้โหถือว่าเป็นที่พูดถึงเป็นที่ร้อนแรงอย่างมากเลยสำหรับจู๊ดเบลลิงแฮมนะตอนนี้นะครับ ค่าตัวคงจะพุ่งกระฉูดแน่ๆถ้าฟอร์มแบบนี้นะโอ้โหถ้าเล่นในแบบเมื่อคืนเนี่ยหลายทีมเนี่ยจ้องตาเป็นมาเลยลิเวอร์พูลเนี่ย มองมองคำเหม่าเลยนะครับเรอัลมาดริดด้วยแมนซิตี้ด้วยโอ้โหจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของจู๊ดเบลลิงแฮมก็เมื่อคืนถือว่าฟอร์มส่วนตัวก็ดีนะบูคาโยซาก้าก็ไม่แพ้กันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสถิติของจู๊ดเบลลิงแฮมครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะขอบคุณครับจีรับฟังนะครับผม